ซึ่งหลักหนึ่งที่ประเทศไทยใช้คือหลักการผลักดันแนวคิด เรื่องเศรษฐกิจพอเพียงกับกระบวนการจัดการงานสหกรณ์ที่ที่ประชุมพิจารณา เราอาจจะได้เห็นความแตกต่างของแต่ละประเทศ ของการดำเนินการเพื่อก้าวไปสู่ความสำเร็จของงานสหกรณ์ของแต่ละประเทศ บางประเทศอาจจะเริ่มต้นเพียงไม่กี่ปี แต่ความก้าวหน้าของการดำเนินงานสหกรณ์นั้นค่อนข้างกว้างขวางและรวดเร็ว แต่บางประเทศก็นับร้อยปีเช่นเดียวกับประเทศเรา แต่ยังมีอีกเครื่องหมายคำถามอีกมากมาย ที่ผู้บริหารงานจะต้องดำเนินการ บางประเทศที่เข้ามาร่วมสัมมนานั้น มีการจัดเรื่องราวใหม่เกี่ยวกับประเทศของเขา โดยเฉพาะยิ่งกระบวนการพัฒนางานสหกรณ์ของประเทศ นับได้ห้าประเทศที่ไปพบ
มีการซื้อขายบริการมากขึ้นนะครับ อันที่สองเนี่ยรายได้ประชากรต่อหัวต่อปีนั้นต้องเพิ่มขึ้นในจังหวัดนะครับ อันที่สามการกระจายตัวของรายได้ของประชาชนนั้นต้องเพิ่มขึ้น คือมีการไม่ใช่โดยกระจุกมีการกระจายออกไปถึงทุกชุมชนทุกคนที่สัมผัสนะครับ ในจังหวัดนครนายกนั้นเรามีอยู่แปด
ไม่ใช่เป็นมาตรฐานไทย แต่ต้องเป็นมาตรฐานสากล ซึ่งตอนนี้นะครับในส่วนของกรมส่งเสริมสหกรณ์เองก็เริ่มแล้วในบางโครงการนะครับ ที่ผมมีโอกาสเข้าไปพูดคุยกับผู้บริหารหลาย ๆ ท่านนะครับ ก็คือเรื่องของการปรับโครงสร้างข้าราชการของกรมส่งเสริมสหกรณ์ให้มีความก้าวหน้าในสายงาน เป็นไปตามมาตรฐานสากล นี่คือเรื่องหนึ่งนะครับ ข้อที่สี่ครับคือรัฐบาลเองต้องสนับสนุนงบประมาณ คือถ้าจะผลักดันเรื่องใดเรื่องหนึ่งเป็นวาระแห่งชาติแล้ว รัฐบาลจะต้องเข้ามาสนับสนุนในเรื่องของงบประมาณอย่างจริงจังนะฮะข้อที่ห้าเมื่อสักครู่นี้นะครับท่านตุลาการท่านพูดไปแล้วท่านอิทธิพรพูดไปก็คือในแง่ของกฎหมาย รัฐธรรมนูญให้ความสำคัญ แต่มันก็มีเรื่องของกฎหมายบางข้อที่อาจจะต้องมีการปรับต้องมีการเสริมมีการเพิ่มเข้าไป เดี๋ยววันนี้เราจะคุยกันนะครับ กฎหมายที่เกี่ยวข้องตรงนี้เอาไว้เพื่อที่จะช่วยในการพัฒนา และก็ส่งเสริมสนับสนุนให้เรื่องนี้สามารถดำเนินไปได้อย่างเป็นรูปธรรมมากที่สุด นี่ก็คือคือสี่ข้อสี่ข้อแรกนะครับเป็นข้อเสนอของทางด้านคณะกรรมาธิการวุฒิสภา แต่ข้อสุดท้ายเนี่ยทางกรมส่งเสริมสหกรณ์พยายามเสนอเข้าไป เพื่อให้รอบด้านมากขึ้น แต่ไม่ได้หมายความว่าจะจบอยู่แค่ห้าข้อครับ วันนี้เนี่ยเราจะมีอีกหลาย ๆ มุมมองอีกหลาย ๆ ข้อเสนอออกจากมาทางวิทยากรทั้งสามท่าน หรือแม้แต่ทุกท่านที่อยู่ในห้องประชุมที่นี่นะครับ อาจจะมีมุมมองสะท้อนมาท่าน